แก่
ขึ้นมาแล้วตอนนี้ใช้หอย นี่ปลาเขาได้พี่น้องนี่ หอยก็ถือว่าล่ายจะได้พี่น้องแต่ในภาพมันมืดมืดมืดนี่ โอ้ปกปกอาจารย์นะจ๊ะได้บ่บ่ได้นี่โอ้หอยพี่น้องนี่ลายลงหมดคือกันนะ หอย นี่นี่เห็นหอยแล้วนี่ หอยใหญ่เลยอันนี้ หอยเชอรี่
ก็เตียวก็เตียว
มาพี่น้อง ทักทายสบายดีมื้อนี้ มื้อนี้เฮามากันสามคนนะพี่น้องนี่ เฮาไปหาหอยเนาะหน้ามื้อนี้เนาะ
หาหอย
ไปพี่น้องไปลุ้นนำกันหาหอย หางมหอยจูบมื้อนี้ไป ตอนนี้ข่อยมาฮอดบ่อนดำห้อยหรืออันงมห้อยในแบบกลางเว้นเนาะพี่น้องเนาะ หอยมื้อนี้นั่นหอยหอยจูบทางบ้านข่อยจะนิยมเอิ้นว่าหอยจูบนี่ทีมงานที่เคยไปหาปลานำกันแบบกลางคืน มาในมื้อนี้เฮาถือเขาถือนำไปนี่ อุปกรณ์นี่
ท่อนะ
นี่ เฮาถือเขาถือนำไปมื้อนี้แล้วก็ นี่อุปกรณ์สิได้กินหอยกินหยังกันไปเลยได้มื้อนี้นี่เฮาหมดอยู่ที่อ่างเก็บน้ำอยู่บ้าน ได้หอยแล้วนี่ หอยแบบนี้บ่ นี่ โอ้ หอยก็จะเป็นแบบ
ครับมาหอยมาได้ไหม
<laughs> โอ้ เขาดำอยู่ในพื้นที่นี่ก็จะดำเลาะไปตามขั้นขั้นผายหรือว่าคำ อ่าคันอ่างเก็บน้ำนี่แหละจะเลาะไปตามพื้นที่นี่แหละพี่น้อง กะทางพุ่นก็จะลึกได้น้ำหน่อย ถ้ารุ่นน้ำกันได้ห้อยแล้วพวกเราก็จะได้กินห้อยในยามกลางเว้นเลยในบรรยากาศเที่ยงเที่ยงตอนนี้แดดแห้งนะถ่ายทำอย่างในโทรศัพท์จะรี โอ้ เขาดำอยู่สามคนดำนี่ หอยก็ได้แล้วบัดนี้เออ
อืม
หอยแบบนี้เบิ้งจะจกออกดูมันเป็นไปได้หอยนะลักษณะไปได้
อืม อืม
โอ้หอยลักษณะนี้เลยเนาะนี่
อืม
ไอ้ใจก็ได้บ่ใจ
ยังไม่ได้ยังไม่ได้
นี่บ่ ยังบ่ได้เนาะฟู ในถุงนี่ ก็จะเป็นหอยลักษณะนี้เลยพี่น้องไปไปหา
ไม่อยากถ่ายคนเยอะอะไรอ่ะ
ไปหามดอีกบอนใหม่เนาะบอนนี้มันเป็นอัน มดหญ้าพื้นที่นี้มีผักมีแน่อยู่ในอ่ะนะ หาไปมกอีกบอนอื่นเนาะพี่น้อง ตอนนี้เขาไปหมดอีกบอนหนึ่งป้อได้เลยนะ โอ้โถ ไปมุดอีกบ่อนหนึ่งแต่ตอนนี้นะ พื้นที่ที่พวกเขามุดนะ บ่เห็นหอยพี่น้องแล้วมันก็มามุดอีกตอนนี้บอนอยู่บ่อนนี้ เขากำลังดำกำลังมุดหาหอยอยู่ ถ้ารุ่นว่าหอยนั้นเป็นลักษณะใดมาแล้วได้และสิได้ให้ทุกคนได้เห็นเนาะ
เรียบร้อยป่ะ เจ้า หากลองcái gỡ Hợp ta.
เรียบร้อยไปเลย ได้ยินไหมโอ้นี่ทุกคนนี่ โอ้ โอ้ฝั่งคุณก็ดำดำอยู่เลย
ดูเลยที่อะไรนี่ ดูเลยนะ ในรูมตัวเนี่ย ดูอยู่นะ โอ้ย
เขากำลังดำห้อยอยู่พี่น้องตอนนี้
จะก็รักหรอก รักก่อน บุกดอนทึบแก่แก่ ยินเลิกนี่เลย นี่เริ่มก่อนแล้วก็ เนี่ย
ถูก
เราก็ดึงไปกันยาว
ได้
เดี๋ยวมาจ้องเดี๋ยวเนี่ยจ้ะ ได้นี่ที่แหละจะได้นะบ่ อ่าโอ้
ใส่หอยใจได้อยู่บ่ปอนี่ นี่ทุกคน ได้อยู่นะ ไปรวมๆกันพี่น้องว่าจะได้ลายสำใดมื้อนี้
เนี่ยแล้วเต็ม เสียหรือเปล่า
วิธีโดดน้ำเนาะ ไปเขาหาดำต่อไปพี่น้อง ทีมงานนี่นะเคยไปหาปลากับเสรีนี่หลายเทื่อละเสรีนับบ่ได้ว่าจากเทื่อแล้วแต่ว่า สิบสิบกว่าสาวสามสิบเทื่อพุ่นเลยพี่น้องเคยดำปลายิงปลากลางคืนนี่หลายคลิปพี่น้อง ดำกับทีมงานนี่แหละหมู่ครูอยู่บ้าน ก็ชวนเข้าไปหลายๆเทื่อนะสำหรับทีมงานนี้ มาในมื้อนี้ดำห้อยแบบกลางวันหรือกลางเว้นนี่ก็พอได้กินพอได้เห็นห้อยอยู่นะไป
เนี่ยเนี่ย แหละ chuyện tội bớt.
เฮ้ยแน่ มันจะพึ่งแน่
ขึ้นมาแล้วตอนนี้ใช้หอย
อืม
นี่ปลาเขาใดพี่น้องนี่ หอยก็ถือว่าล่ายจะได้พี่น้องแต่ในภาพมันมืดมืดมืดนี่ โอ้ปกปกเอาใจนะจ๊ะได้บ่
บ่ได้
นี่โอ้หอยพี่น้องนี่ลายจ้ะนะ สามคนหมดโอ้สุดยอดเลยบรรยากาศในแดด ไป
แปดโหลมจะอาปาก
ไปหาดำบอลไม้อีกบ่นี่
ไม่ใช่หล่น
จะเลาะดำไปเขียนนี่เลยพี่น้องนี่ พื้นที่ที่เคยห้าห้อยอยู่ ตะกี้ ค่อยจะได้ลงหมดคือกันนะ ห้อยขึ้น ในน้ำลอย นี่จอบอยู่เลย
ใส่ห้ามใส่
โอ้นี่หอยทุกคน นี่นี่เห็นหอยเลยนี่ หอยใหญ่เลยอันนี้ หอยเชอรี่
เอาด้านเฉลยละ เสียลกู เละเละ ที่บัดแน่ไอ้ที่น่ะมือตะกลอกู จะทำโต๊ะละ เออ จอเย็นดีๆนี่ ทางอาร์
มันหอยมันหอย
ลัวกี่ตะกลอ นี่เลยจะไปเลย เลย
ตาลวงทำซับก็มาญาเสียหน่อย
ทางนี้ล้างหอยก่อนบัดนี้ พวกเราสิต้มกินเลยเด้อพวกเราขึ้นแล้วตอนนี้นี่ คม ล้าง ในหม้อเอาใจล้าง บรรยากาศเที่ยงๆพี่น้องนะวิวงามๆทางพุ่น แดดกำลังคักเลย ล้างแล้วไปจ้ะ ไปจ้ะไปต้ม อันนี้เป็นหอยที่พวกเรา บ่ได้กินนะมันหลายโพดนี่เอามือเอานี่เอามือกินนี่ สองถุงนี่ ทั้งหมดสามถุง ทางพุ่นเอาใจล้างหอยอยู่ นะ ล้างแล้วก็สิพากันต้มไปน้องบัดนี้
ตอนนั้นหนังจะเลยอ่ะ
เฮ็ดไว้เรียบร้อยเลย หาเสือกมามัดเอาจองอันนี้นะ นี่เรียบร้อยแล้วบัดนี้
Chỗ đã bị chất lượng luôn.
เออ
เนี่ยเราก็เนี่ยจะลงแปดแปดก็มันจะเรากันฮะ
นั่นปะ
แปดนั่นจะแปด
แปดนั่นน่ะ
อ๋อ
อ่าแค่ไงเสียบเทเลยแก แปดแปด เยอะเยอะเยอะสิ อืม
Chỗ long cái ănปืนนะเลย
มันบ่อยกันเลย ที่เสียวคนมันยางก็อยากไป
ปูบัดนี้
น่ะน่ะเลียดเอาเลยทีเลียดเอาแต่อากีแดง
เนี่ย
น่า มันตะจ่าจะปลือแดงเละเม็ด
ได้คืออันว่าอันที่
ปูบอลกินข้าว
คนกูเลยเดียวเนี่ยไม่
ตาร์ปด
ได้ปะดอกนี่
แน่จ๋าแน่
ร่างที่
เละตัวตาคลาเตียน
bị mai ปลายเนาะ มาก็ ก็เตียวก็เตียว
ตัวละใจไหม
เพื่อเตียวยัง
อ่า
เพื่อเตียว เละตา
คือยี่กลัวตัวหน้าหน้าป้ายน่ะคือนี่เลยยี่แต่ได้
ได้มันเดี๋ยว
เนื้อชาเห็นไหม
แล้วแล้วตอนนี้
อืม
ก้อยแจ่วนี่
แต่โดนที่ตัวเอง
แจ่วข้าว
เละโดยไหมเละโดยสิ
นี่
โดยนั่นเนี่ย
หอย
เติมโตตาโดย
อันนั้นใจจะขลนขลนดู
โดย
ขลนแล้วบ่
นั่นเลย
เละเขาเขาเปลือกไม่มันตัวเขาเลย
เดี๋ยวเขาเปลือกว่าตาหลับเตียวนะ
อืมแล้วสุกแล้ว
มันเช้าแล้ว
เลยขึ้นเลยได้นะยืนนะ
โอ้ทางพุ่นมีเสียงเพลงไปน้องเพราะว่าเขา
โอ้เนี่ยเนี่ย
เปิดเพลงอยู่ อืม อืม โอเคโอเคโอเค ปอโถ
Ida, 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 ida ke? Tôi đóเลย
นั่นน่ะ ตาจะได้ยันระตาเนาะ
Đó, lòng.
เราช่วยกรอบเลย Ya, ya, ya.
Hả,
Ya. อ้าว
กินในตอนนี้นี่ ปุ๊ จนหมดพี่น้องเจลก็หมดเลยหอยก็หมดเลยบัดนี้
ความแสบความหวานพี่น้อง
อืม ตอนนี้ค่อยมือฮอดบ้านฮอดเหือนแล้วพี่น้อง อ่ะคลิปนี้ขอบอกขอบใจที่ได้เบิ่งคลิปแต่ต้นจนจบพี่น้องจบเพียงซ้ำนี้ หาห้อยมื้อนี้งมห้อยมุดห้อยแล้วก็ กินห้อยต้มห้อยประมาณนั้นพี่น้องเป็นเรื่องราวที่คอยหาอยู่หากิน สำหรับวิถีชีวิตของค่อยถ้าค่อยอยู่บ้านก็จะหาอยู่หากินในแบบนี้กับหมู่กับคู่ของค่อยอยู่บ้านเนาะ อ่ะพี่น้องเจอกันใหม่คลิปต่อไป